สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่ และ FC เก่านะคะที่ น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะแนวทางตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปเนาะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทาง รัฐบาลไทยงวดก่อนนะคะเดี๋ยวสรุปก่อนนะค่อยรับชมของวันนี้กันนะคะ สรุปนะคะ ก็เข้านะคะ50ล่างนะคะ แอดมินให้เด่น5นะคะ เข้า50นะคะเนาะ ก็ได้เฮกันนะคะ แอดมินลงแค่คลิปเดียวนะพี่น้องเดี๋ยววันหลังนะคะแอดมินจะลงให้ ก่อนเนาะ ก็ได้เฮเนาะได้เฮ50นะคะไม่ผิดหวังนะตัวเลขน้อยมากโอกาสเข้าก็ยากนะคะแอดมินถึงบอกนะคะโอกาสหลุดนี้ก็ง่ายนะคะเมื่อคืนนะแอดมินว่าจะฝันนะคะ ฝันเห็นแต่แบบที่จำได้ก็เห็นแต่เลข7ตัวเดียวนะคะ ที่จำได้นะในใจนะคะแอดมินชอบ4กับ5นะพี่น้องแอดมินชอบ4กับ5แต่ว่า ทำไมในฝันเห็นแต่เลข7นะคะแต่ กระดาษแผ่นหนึ่งนะจะมีเลข7กับเลขอะไรนี้แอดมินจำไม่ได้นะคะต้องขอโทษขออภัยนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากเข้ากลุ่มนะคะเพราะว่า ห้องนี้นะคะแอดมิน ช่องนี้แอดมินลงแต่รัฐบาลลาวพัฒนาเนาะ จะไม่ลงฮานอยนะคะ ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มนะคะ อยากได้แนวทางนะคะ ก็อย่าลืมไปหาสาวโซ่พารวยนะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นของแอดมินนะคะ เพราะว่าแอดมินก็ทำช่องสำรองไว้นะคะ อันนี้จะลงแค่ลาวพัฒนานะคะ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งนะคะแอดมินยังคิดไม่ออกว่าจะลงรัฐบาลไทยอย่างเดียวไหม หรือว่ายังไง เพราะว่าอีกช่องทางหนึ่งนะแอดมินลงฮานอยแค่ตัวเลข3คู่เด่นเน้นๆ แต่ไม่มีคนดูนะคะแต่แอดมินต้องคิดคอนเทนต์ใหม่นะ ไม่มีคนดูเลยนะคะ แต่บ้านหลังนี้นะคะยังไม่ผ่านกฎนะแอดมินลงแค่ รัฐบาลลาวพัฒนาเนาะ แล้วก็มีไทยบ้างนะคะปนให้นิดนึงนะคะเนาะ สำหรับสายวิ่งนะคะแอดมินแจ้งไว้นิดนึงนะคะ บางทีบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ถ้าเป็น FC เก่าจะทราบนะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้แอดมินจะลงแค่รัฐบาลลาวพัฒนาเน้นๆให้นะคะ ช่องนี้เป็นจริงเป็นจังกับรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะเป็น 4 เขียนผิดปากกานะคะ 4 1 5 6 7 นะคะ แล้วก็จะเป็น 0 นะคะ สำหรับเด่นนะคะ เพราะว่าแม่บอกว่าวันนี้นะคะจะ เมื่อคืนนะคะแม่เขียน 0 ถึง 9 นะคะ ลงไปในหลุมบึ้งนะคะ ก็เดี๋ยว วันนี้สายๆมั้งแม่จะโทรมาบอกนะคะเนาะ จะโทรมาบอกแนวทางนะคะ ก็คงไม่ได้ลงหน้าช่องแล้วนะคะ ก็คงจะลงในกลุ่มนะ เด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ แต่ แอดมินเด่นไปที่ 7 ละกันนะคะ 7 กับ 5 นะคะ แอดมินก็จะเจาะไปเลยนะคะ ตัวเด่นก็จะมี 7 กับ 5 นะคะ ก็จะเป็น 5 7 5 8 5 9 นะคะแอดมินจะลงให้น้อยที่สุดนะตัวเลข แล้วก็จะเป็น เด่น 7 ก็จะเป็น 7 3 7 4 นะคะ 7 6 7 6 7 9 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะเป็น 4 9 4 9 นะคะ 68 60 45 75 แล้วก็จะเป็น 3 4 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 75 76 79 นะคะ 59 56 แล้วก็จะเป็น 45 49 นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า